คำพูดของสุซียูทำให้แอลยูซิเฉิงกลัวเหงื่อเย็นทันที เขาไม่สงสัยในความถูกต้องของสิ่งที่สุซิยูพูดเพียงเล็กน้อยเพราะสำหรับเขาเขาไม่สามารถนึกถึงความสำคัญพิเศษใดๆที่ซิเฉิงกรุ๊ปของเขาจะต้องสุซิยู ในความเห็นของเขาหากเขาพลาดการเข้าซื้อกิจการของสุซิยูเขากลัวว่าเขาจะสามารถทำงานในตำแหน่งนี้ได้จนกว่าเขาจะอายุเจ็ดสิบปีแล้วปล่อยให้ลูกชายของเขาเข้ารับตำแหน่ง แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เมื่อเขาอายุเจ็ดสิบปีธุรกิจของเขาเองในท้ายที่สุดฉากแบบไหน ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่รู้ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าขนาดของทั้งกลุ่มและอุตสาหกรรมของครอบครัวของเขาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขารู้ดีคือถ้าเขาขายบริษัทตอนนี้เอาเงินสดห้าร้อยล้านในมือหลังจากโอนหุ้นที่ภาษีเงินได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขายังสามารถเหลือห้าร้อยหกสิบล้านได้ ห้าร้อยหกสิบล้านนี้เพียงพอที่จะเลี้ยงดูแลสวมใส่ตัวเองเช่นเดียวกับลูกๆและหลานๆของเขา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาจึงกัดฟันและตัดสินใจและรีบพูดว่าเนื่องจากนางสาวซูมี่ความจริงใจมากฉันจะไม่ต่อรองกับคุณขอเพียงแค่ไปตามราคาของคุณเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์เพื่อปิดดีล สุซียูพยักหน้าด้วยความพอใจและพูดว่าในกรณีนั้นฉันจะปล่อยให้การเงินทำเงินตามความตั้งใจทันทีหลังจากเงินความตั้งใจเสร็จสิ้นผู้เชี่ยวชาญที่ส่งออกไปจะต้องมาที่ฐานชาของคุณเพื่อตรวจสอบคุณต้องแจ้งผู้รับผิดชอบในสถานที่ของคุณเพื่อหยุดงานในคราวเดียวจากนั้นให้ความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญของฉันอย่างเต็มที่ ไม่มีปัญหา แอลยูซิเฉิงพูดโดยไม่คิดว่าไม่ต้องกังวลมิสสุหลังจากที่ฉันได้รับเงินมัดจำฉันจะทำตามคำแนะนำของคุณ สำหรับ แอล ยู ซิเฉิงตราบใดที่ได้รับเงินฝากความตั้งใจมันก็เหมือนกับซิเฉิงกรุ๊ปที่ไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไปเนื่องจากสุซิยูขอหยุดงานจากนั้นเขาจะสั่งให้หยุดงานเอง ซูจือหยูก็ไม่ได้ลากเท้าของเขาพูดทันทีว่าในกรณีนั้นนายลู่จัดการให้การเงินให้ข้อมูลบัญชีฝ่ายของฉันจัดการชำระเงิน แอล ยู ซิเฉิงพูดด้วยความเคารพโอเคโอเคคุณซูคุณรอสักครู่ฉันจะจัดการให้ ในไม่ช้าเลขานุการของ แอล ยู ซิเฉิงก็ส่งหมายเลขบัญชีการรวบรวมของกลุ่มและข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปยังเลขานุการของสุซียู ไม่กี่นาทีต่อมาเงินความตั้งใจหนึ่งร้อยล้านหยวนถูกโอนเข้าบัญชีของซิเฉิงกรุ๊ปโดยตรง ทันทีที่พวกเขาได้รับเงินพ่อและลูกชายสองคนของ แอล ยู ซิเฉิงรู้สึกตื่นเต้นมากจนแทบรอไม่ไหวที่จะเปิดขวดแชมเปญตรงจุดเพื่อเฉลิมฉลอง หลังจากนั้นสุซียูได้มอบหมายเลขทะเบียนของเย่เชนให้กับ แอล ยู ซิเฉิงและขอให้ แอล ยู ซิเฉิงแจ้งหัวหน้าฐานทันทีเพื่อพบเขาที่ประตูเป็นการส่วนตัว แอล ยู ซิเฉิงนำเงินไปทำงานและโทรหาผู้รับผิดชอบฐานเป็นการส่วนตัวและบอกอีกฝ่ายทางโทรศัพท์ว่าเขาได้ขายธุรกิจให้กับสู่กรุ๊ปแล้วและสั่งให้เขาโดยเฉพาะว่าเจ้าของใหม่จะส่งตัวแทนไปยังไซต์เพื่อตรวจสอบธุรกิจทันที คนที่ดูแลฐานตกใจแต่ก็กลับมารู้สึกตัวอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเขาเป็นคนหารายได้ตราบใดที่การรักษายังคงเหมือนเดิมไม่มีปัญหาว่าเขาทำงานให้ใคร ดังนั้นเขาจึงรู้ด้วยว่าความสำคัญสูงสุดของเขาคือการทำให้คนของสุกรุ๊ปพอใจกับเขาอย่างแน่นอนมิฉะนั้นเมื่อพวกเขาเริ่มปลดพนักงานจำนวนมากหลังจากเข้ารับตำแหน่งบริษัทเขาจะไม่ตกงานหรือไม่ ดังนั้นเขาที่เพิ่งนั่งอยู่ในรถและกำลังเตรียมกลับบ้านจากที่ทำงานจึงไปที่ประตูฐานทันทีเพื่อรอหลังจากวางสายโทรศัพท์จาก แอล ยู ซิเฉิง ในเวลาเดียวกันเย่เชนยังได้รับโทรศัพท์จากสุซิยูเมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์สุซิยูพูดด้วยความเคารพเมื่อ เย่ซิเฉิงกรุ๊ปได้รับเงินความตั้งใจของฉันแล้วการซื้อกิจการของเรื่องนี้ถูกตอกย้ำราคาสุดท้ายขององค์การทำธุรกรรมคือเจ็ดร้อยล้านหยวนฉันได้ขอให้เขาแจ้งฐานของบุคคลที่รับผิดชอบแจ้งหมายเลขทะเบียนรถของคุณคุณสามารถไปที่นั่นเขาจะรอคุณอยู่ที่ประตูและจะให้คำอธิบายเกี่ยวกับราคาขององค์การทำธุรกรรมเขาจะรอคุณอยู่ที่ประตูและจะเชื่อฟังคุณ เย่เชนรู้สึกประหลาดใจกับประสิทธิภาพของสุซียูในความเห็นของเขามันเป็นเรื่องแปลกมากที่ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างสะอาดตา ดังนั้นเขาจึงพูดกับสุซียูครับมิสสุฉันเป็นหนี้คุณเงินนี้แต่ตอนนี้สถานการณ์พิเศษฉันจะไม่โอนเงินให้คุณก่อนเมื่อฉันทำเรื่องในมือเสร็จแล้วฉันจะคิดหาวิธีอื่นในการให้เงินนี้แก่คุณ สุซียูพูดอย่างคึกคักว่านายเย่คุณยังคงสุภาพกับฉันซิเฉิงกรุ๊ปถือเป็นสัญลักษณ์เล็กๆของซียูที่ชื่นชมคุณคุณสามารถยิ้มและยอมรับมันได้มันเป็นเกียรติของซียูแล้ว เย่เฉินยิ้มเบาๆความโปรดปรานนี้นับเป็นสิ่งที่ฉันเป็นหนี้คุณ สุซียูดีใจมากในความเห็นของเธอที่จะสามารถให้เย่เชนพูดประโยคดังกล่าวไม่ต้องพูดถึงการใช้จ่ายเงินเจ็ดร้อยล้านแม้ว่า เจ็ดหมื่น ล้านจะคุ้มค่าก็ตาม เย่เฉินไม่ได้พูดอะไรกับเธอมากนักในเวลานี้และบอกว่าเขามีบางอย่างเร่งด่วนที่จะไปที่ฐานน้ำชาของซิเฉิงกรุ๊ปดังนั้นเขาจึงวางสายก่อน หลังจากที่เย่เฉินวางสายเขาก็สตาร์ทรถและในขณะที่หันหลังกลับเขาพูดกับลินวาเนอร์ข้างๆเขาว่าเสร็จแล้วเราสามารถไปที่ภูเขาแอลังได้แล้ว ลินวาเนอร์มีความสุขเกินกว่าจะเพิ่มเติมและพูดด้วยดวงตาสีแดงว่าขอบคุณกุงซี่ เย่เฉินโบกมือไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้เพราะคุณช่วยชีวิตฉันไว้ เย่เฉินกล่าวเสริมว่าโอ้ถูกต้องคุณชอบชาเพอมากบริษัทนี้จะมอบให้คุณในอนาคตถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่สะดวกสำหรับคุณที่จะออกมาบริหารฉันสามารถให้ใครสักคนช่วยคุณสร้างทีมไว้วางใจโดยตรงกับทีมเพื่อดูแลมันและคุณสามารถมาเมื่อคุณต้องการแสดงความเคารพต่อพ่อของคุณและชาชนิดใดที่คุณต้องการดื่มจะถูกปลูกที่นี่ในระยะสั้นทุกอย่างจะถูกตัดสินโดยคุณเอง ลินวาเนอร์พูดอย่างมีอารมณ์ว่าถ้ากุงซี่สามารถปล่อยให้ทาสของคุณมีโอกาสแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ของคุณทาสของคุณก็รู้สึกขอบคุณอยู่แล้วทาสของคุณต้องการอุตสาหกรรมของกุงซี่ได้อย่างไร เย่เฉินกล่าวว่าฉันไม่รู้เรื่องชามากนักถ้าธุรกิจนี้มอบให้ฉันมันเป็นของเสียถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆฉันจะหาวิธีที่จะเล่นล้มละลายกับ บริษัทนี้และหลังจากการล้มละลายฉันจะปิดผนึกภูเขาแอลังทั้งหมดระงับการเพาะปลูกชาและห้ามคนนอกทั้งหมดไปที่ภูเขาเพื่อป้องกันไม่ให้พ่อแม่ของคุณถูกรบกวน ไม่จำเป็นหลินว่านเอ๋อพูดอย่างจริงจังว่าความตั้งใจดีของคุณทำให้หัวใจของครอบครัวทาสซาบซึ้งเพียงแต่ว่าพ่อของฉันไม่ชอบความเอิกเกริกและสถานการณ์เช่นเขารู้ว่าเพื่อให้มีความสงบและเงียบสงบต่อหน้าหลุมฝังศพของเขาเขาต้องทิ้งบริษัทและไร่ชาเขาจะไม่ยอมรับมันอย่างแน่นอน เย่เฉินหัวเราะเนื่องจากคุณไม่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับคุณทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ลินแวนเออร์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพยักหน้าเบาๆจากนั้นเธอก็เช็ดน้ำตาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าจากนั้นเมื่อเรากลับไปที่จินลิ่งทาสต้องคิดว่าจะบริหารบริษัทนี้อย่างไรอันที่จริงทาสรู้จักเพาทีเป็นอย่างดีและมีความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์เพาทีมากหากมีโอกาสนี้สำหรับทาสที่จะหาสถานที่สำหรับประสบการณ์ทั้งหมดนี้ฉันคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มมาก เย่เฉินนึกถึงภาพวาดที่ลินวาเนอร์ได้แสดงตัวเองในตอนนั้นเมื่อความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาจมอยู่ในภาพวาดนั้นเขาตระหนักว่าลินวาเนอร์ในเวลานั้นค่อนข้างได้รับความเคารพจากชาวไร่ชาแม้แต่ชายชราในยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ก็จะต้องขอคำแนะนำจากเธอเกี่ยวกับวิธีการปลูกชาเพาจากนี้จะเห็นได้ว่าลินวาเนอร์ต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเพาที ในเวลานี้ลินแวนเออร์ที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและอ้าปากพูดว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันแทบจะไม่ได้ดื่มชาเพาพิเศษใดๆที่สามารถทำให้ดวงตาของฉันสว่างขึ้นฉันคิดว่าเป็นเพราะชาวไร่ชาที่ตัดกิ่งไม้จากแม่ของชาเพาในกระบวนการทำซ้ำจากรุ่นสู่รุ่นได้ค่อยๆสูญเสียยีนที่ดีดั้งเดิมของแม่ของชาเพาถ้าเป็นกรณีนี้จริงๆฉันกลัวว่าจะไม่สามารถทำซ้ำรสชาติของแม่ของชาเพาได้อีกต่อไปหากเป็นกรณีนี้ฉันกลัวว่าจะไม่สามารถทำซ้ำรสชาติของแม่ของปูชาได้อีกต่อไป